ปัจจัยต่างประเทศอย่างที่เราติดตามกัน เห็นได้ว่าธนาคารกลางหลายประเทศก็มีการขยับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปนะฮะหรือท่าทีประธานเฟดวันที่สองออกมาจะสะท้อนมายังตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับก็ดูเป็นลักษณะของการตึงตัวต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนอกจากเรื่องของประธานเฟดที่ส่งสัญญาณนะครับว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสัก
ครับ
หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยก็มีธนาคารกลางอังกฤษนะครับที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเหนือกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายของอังกฤษเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคืนเนี่ยปรับขึ้นไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตลาดเนี่ยคาดว่าจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยที่กลับมาขยับขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อที่อ่อนตัวลงช้าเนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องที่อาจจะถูกลดทอนลงไปจากเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังขึ้นไม่จบนะครับซึ่งก็เลยทำให้ตัวของบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงช่วงนี้เนี่ย ยังถูกกดดันอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องติดตามแล้วแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะประกาศออกมาโดยเฉพาะตัวของ Core พี ซี อี นะครับในช่วงปลายสัปดาห์นะฮะถ้าเกิดว่า Core พี ซี อี ยังอ่อนตัวลงช้าเนี่ยอันนี้มันจะมีผลกับคาดการณ์ตัวนโยบายการเงินของเฟดนะครับซึ่งจะประชุมครั้งถัดไปเนี่ยก็คือในช่วงประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคมนะครับตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตลาดยังคาดว่าจะขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่คงอัตราดอกเบี้ยไปในการประชุมครั้งที่ผ่านมาครั้งหน้าเนี่ยจะขยับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้แรงขายหุ้น Big Cap ค่อนข้างเยอะนะคะมองโอกาสวันนี้ยังไงคะโอกาส rebound ได้หรือว่าจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ไหมหลายคนกังวลเหมือนกันประเมินยังไงดีคะ
ครับหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ไหมเนี่ยในเลเวลตรงนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับแต่เรามองว่าน่าจะเป็นการหลุดแล้วก็มีการดึง position กลับมาอย่างรวดเร็วนะครับคือที่บอกว่าหลุด
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย แล้วมีโอกาสเนี่ยเพราะว่า ประเด็นแรกเลยก็คือกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะถูกกดดันจากราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวลงซึ่งเป็น sector ที่ใหญ่นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คืออาจจะมีเรื่องของการ force sell เนี่ยหลงเหลืออยู่บ้างจากการที่คำนวณ margin กันในช่วงตลาดปิดเมื่อวานนะครับซึ่งมักจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักสายๆหลังจากตลาดเปิดไปทำทำการไปสักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะดึงให้ตลาดเนี่ยอ่อนตัวลงมาหลุดคล้ายๆกับ รอบก่อนหน้านั้นนะครับที่หลุดไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ที่ผมมองว่าหลุดแล้วเด้งกลับขึ้นมาเร็วเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ year to date เราลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเทียบกับตัวของตลาดภูมิภาคเนี่ยเขาบวกกันเฉลี่ยประมาณสัก
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เรา underperform สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเลเวลที่ที่มันเยอะมากเกินไป
ค่ะ
ฮะ
นะครับสัปดาห์หน้ามี window dressing ด้วยผมเลยคิดว่า น่าจะประคองตัวได้ครับแถวบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดบวกลบตรงนี้นะครับ